กินได้สบายใจงบไม่บานปลาย จะมาเปย์ผู้ชายก็คือต้องพามาบุฟเฟ่ต์พี่เน็ตก็คือกินไม่สนใจกูแล้วหนึ่ง
ไม่บานปลาย บุฟเฟ่ต์ ใช่อร่อยมากน้ำซุปอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยเลยตอนที่ปัก
น้ำจิ้มก็ดี
map มา มันก็จะขึ้นรีวิวใช่ไหม
อืม
4.9 นะ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ ก็ ผู้ชายคนนี้คุณหน้าไหมฮะ ก็ รักแรกพบลืมยากกันเนาะ
วาย
อยู่กับพี่เน็ตนะครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็พี่เน็ตเป็นชาวลาดกระบังนะฮะ แล้วก็ร้านนี้แน่นอนว่าอยู่ลาดกระบังอีกแล้ว แต่ว่าพี่เน็ตไม่เคยมา ร้านเนื่องจากว่าพูดตรงๆไบรอันไม่ใช่เซียนหม่าล่า ถ้าไบรอันจะรีวิวหม่าล่าคือมี2อย่างคือ1ร้านนั้นดีกับ2ร้านนั้นเป็นร้านเพื่อน
อืม ครับ
ซึ่งวันนี้ร้านนี้คือ
ร้านเพื่อนเราเอง
home concept คือเป็นร้านเพื่อนที่ดีร้านนี้ชื่อร้านว่าตงตงหม่าล่าสายพานอยู่ตรง
ขอบคุณครับอันนี้น้ำเปล่าเนาะ
ปากซอยลาดกระบัง
อันนี้น้ำเปล่า
15/2 นะครับ ซึ่งที่นี่
ครับขอบคุณครับ
มีทั้งแบบ à la carte แล้วใครที่เป็นสายบุฟก็คือว่ามาได้สบายใจแน่นอน
ใช่แล้ว
เพราะบางคนจะไม่ชอบไปหม่าล่าสายพานเพราะกลัวโอ๊ย เนี่ยเดี๋ยวบวกน้ำซุปบวกน้ำจิ้มหยิบตั้งหลายไม้กินตั้งหลายร้อยอุ้ยไม่อิ่มแกที่นี่อิ่มแน่นอน
อืม ใช่ จบเลย
เริ่มจากตรงนี้ก่อน เซตอิ่มไม่อั้นแบบไม่มีเนื้อ
อืม
จากราคาปกติ319เหลือแค่
299
299นั่นเอง
อืม
ส่วนพี่นัทกินเนื้อใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
เซตเนื้อเซตเนื้อ
ราคาเต็ม 399เหลือ349นะครับ ก็คือว่ากินได้สบายใจงบไม่บานปลาย จะมาเปย์ผู้ชายก็คือต้องพามาบุฟเฟ่ต์เพราะว่าเรารู้แล้วว่างบเท่านี้กูเตรียมกันแบบไม่บานปลายแน่นอนกินเท่าไหร่กินเต็มที่
ไม่บานปลาย บุฟเฟ่ต์อ่า <laughs> ถูกต้อง
แล้วเมื่อกี้เห็นหน้าร้านเว้ย
อืม
เขามีโปรว่าจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึง4โมงบุฟเฟ่3แถม1จะบอกว่าอย่างฉันเนี่ย
ครับ
ฉันกินแบบ299ใช่ไหมแกอยากก็ได้หยิบถาดดำชนะเพราะถาดดำเป็นของคนรวย399ตรงนี้ใช่ไหม
ผมว่า
อย่าไปกระแดะหยิบเชียวนะฮะเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าของร้านจะทุบแกได้ว่าแต่เมื่อกี้ที่หยิบจากอันไหนรู้ว่าเพื่อน
ได้ครับลงตรงนี้ได้เลย
นั่นแหละสุดท้าย
รับจบรับจบ
นั่นแหละก็เลยว่าฉะนั้นอ่ะก็ถ้ากินอย่างเจียมๆก็อย่าไปหยิบถาดดำนะจ๊ะนะ
แต่จริงๆถาดดำเพิ่มอีก50
อ่ะ
บาทเองนะ
ก็ไม่แพงแต่จะไม่กินเนื้อไงนะครับก็แอบหายไปแบบลวกๆมาเนาะพี่เน็ตก็คือกินไม่สนใจกูแล้วนึง
ได้เออ ก็ ใช่อร่อยมาก
พี่เน็ตสั่งเป็นหม่าล่านมก็คือเป็นหม่าล่าผสมซุปกระดูกหมูใช่ปะ
อืม ก็
รสชาติเป็นไงครับพี่เน็ตฮะ
อร่อยครับน้ำซุปอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยเลย
น้ำจิ้มก็ดี ฉันจะบอกทุกคนว่า หลังกล้องไปเนี้ย เจ้าของร้านอ่ะก็คือ กินอยู่ก็คือแบบว่า
โซโล่
เจ้าของร้านไม่อยากออกสื่อนะมันย้ายดูนะ กวาดกินไม่สนใจลูกค้าแล้วอ่ะพวกฉันมาคือไม่สนใจแล้วคือวันนี้กวาดกินรัวๆมาก เป็นการยืนยันว่าของเขาดีจริง
ใช่แล้ว
ไม่ได้จริงอ่ะเจ้าของร้านไม่กินแบบไม่แคร์ลูกค้าเบอร์นี้หรอกพูดจริง
อ๋อซาลาเปาครับนี่ ของทานเล่นฮะซาลาเปาลาวา
อุ้ยร้อน ร้อนจริง
อ่ะพี่เปิดมันก่อนเปิดมันก่อนนะ
แม่ร้อนแม่ร้อน โอ้ยลาวาลาวาลาวา
เออ
พี่เน้นไม่รู้กล้องเห็นไหมอ่ะ
เอามาพี่
มันกัด
เห็นไหมหรือให้มันขยับเข้ามาหน่อยไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยลาวาของจริง
ลาวาลาวาไหล นี่นะฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พี่เช็ดขานะไม่ใช่อย่างอื่นเดี๋ยวเขาใจผิด อ่ะตรงให้มองกูเช็ดอย่างอื่นละ
ไว้
ชอบความทอดที่แบบตอนข้างนอกมันแบบผิวนอกกรอบ มันมีความหมั่นโถอ่ะ
อืม
มันโถเลย แต่ว่าให้เป็นไส้ลาวา ลาวาก็มีความหวานหวาน ก็เด็กอ้วนอ่ะเยอะ เดี๋ยวเขาแยกชิมไส้ยัง ลาวาเด็กอ้วนอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้หวานจัดนะแต่มันหวานนำ
ซึ่งอยู่ในบุฟเฟ่ต์ อยู่แล้ว
มีของทอดมา5-6 อย่างอ่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนับว่าเป็นในบุฟเฟ่ต์สั่งได้ตลอด
แต่ท่านก็คือลาวาคือสั่งลาวาแหละ
คุ้ม โอ้ยหอมนะ รอหายร้อนมันนึง
ค่อยๆเลีย
ไว้
เลียไส้มัน
เดี๋ยวมันจะเป็นซีนแบบ
ไม่เป็นไร
<laughs> กินได้เลย
ระวังหกเด้อ
ฮะ อืม
ขอบคุณครับ
อร่อย
อร่อยใช่ปะ
อร่อย
น้ำเปล่าครับ
กินง่าย กรอบกำลังดี
ผิวนอกกรอบผิวข้างในมีความแบบมันโถทอดอ่ะ
กรอบกำลังดี ใช่
แล้วไส้อ่ะก็คือ ไม่หวานเกิน
ไม่หวานเกินใช่
เอาจริงปะ
จะกลิ่นครีมกับไข่แดงเนี่ยชัด ดี
เอาจริงปะพี่เนทถ้าไม่เกรงใจอ่ะ
เฮ้ยอร่อยเว้ย
วันหลังมาร้านเนี้ย มอหม่าล่าไม่เปิดสั่งแต่เป่าเป่าลาวากินอย่างเดียวในบุฟเฟ่ต์
อืม อืม ใช่ จริงนะเหมือนเราแบบกินของหวาน
อร่อย คือตอนแรกคิดว่าแบบของทอดอ่ะจะมาแค่แบบเป่าๆปิ๊ปลี่มาประกอบเฉยๆเว้ย
อืม
ปรากฏว่าเฮ้ยเขาใส่ใจจริงว่ะ
คือเมื่อกี้ ตอนที่ปักแมปมา มันก็จะขึ้นรีวิวใช่ไหม
อืม
4.9 นะ
อุ้ย
เยอะนะถือว่าเยอะมากนะสำหรับร้านเราก็เฮ้ยถือว่ามันจะค่อนข้างจะสูงกว่า standard อยู่แล้วเพราะ standard มันจะ
ก็คือเจ้า
average มัน 4.3 4
รู้ไหมมัน 4.9 ไหม
เออ
เจ้าของร้านกับเพื่อนมัน
ปั๊มปั๊ม
ปั๊ม เดี๋ยวฉันจะกินไส้เป็ดที่
<laughs> อ้าว
ผ่านการลวก
รีวิวหน่อยครับโอ้มีสูตรมีคลุกด้วย
ก็คงน้ำจิ้มแหละ
อ่า
เออไม่มีสูตรหรอกจริงๆนะ
เป็นอย่างไร
กรึบ ไม่สาบไม่คาว
กรึบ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 
แล้วเจอหม่าล่าอีก เป็นไงมั่งครับนี่มามุมนี้
เฮ้
เยี่ยม ขนาดเคี้ยวยังหล่อเลยครับพี่น้อง
พูด อร่อย <laughs> กราบสวัสดี อร่อยมากครับ
เจ้าของร้านคือเบ้ปากนะอวยไม่หยุด
อืม
ไม่ใช่อวยของไม่ใช่อวยลิ้นวัวร้านนะอวยคนกิน อาจจะถ่ายได้ไม่เยอะเนาะพี่เนทเป็นไงฮะประสบการณ์ที่ตงตงหม่าล่าไงไหมฮะ
ครับ อร่อยน้ำซุปดีน้ำจิ้มเยี่ยมใช่แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างสดสะอาดครับ
น้ำจิ้มดี นะ
สมกับที่ได้รีวิวเยอะจริง
เรียกว่าถ้าเป็นสายเปย์ไม่เทให้เสียใจเนี่ยพามาที่นี่เลยเรียกว่าราคาบุฟเฟ่คือไม่มี
<laughs> ใช่
ไม่บานปลาย
ไม่ใช่แน่นอนนี่อิ่มยาวเลยนะคืนนี้ผมไม่กินแล้วล่ะที่นี่
ก็พี่เนท เขาคัดของดีอ่ะแต่เนี้ยส่วนตัวถ้าชอบส่วนตัวนะสตอลาวารักมาก
อืม ว้าวใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เคยเจอแล้วคือ
ดี
ฟองเต้าหู้ม้วนห่อสาหร่ายทอด
อืม
คือปกติเราเจอแค่ฟองเต้าหู้ม้วนทอดใช่ปะอันนี้เหมือนมีสาหร่ายข้างในอ่ะมันก็จะมีความเค็มๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม ใช่
ก็ใครอยู่แถวลาดกระบังอ่ะอยากให้มาจริงใครกินน้อยไม่อยากบุฟเฟ่
ใช่ ครับ
คิดเป็นน้ำซุปเป็นไม้ก็มีมากันได้ที่ลาดกระบัง 15/2 นะฮะตรงหมาล่านะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ก็ขอบคุณพี่เน็ตมากครับที่มาที่ช่อง Eat Around with Bryan ของเรานะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก <laughs> ยินดียินดีมาก
ก็ยังไงมีโอกาสก็หวังว่าจะได้แบบว่ามาออกช่องกันอีกนะครับ
ๆได้เลยครับโอเค
แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆว่าให้พี่เน็ตมาออกอีกคอมเมนต์เยอะๆเยอะๆนะครับแล้วก็
<laughs>
ฝากตงตงหม่าล่าฝากพี่เน็ตแล้วอย่าลืมฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ครับ EP หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ